คนไทยในต่างแดน พูดอะไรกับนักวอลเลย์บอลสาวไทย หลังแพ้รวดมา2นัดติด นัดต่อไปยังพอมีหวังไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นดังกล่าวกันนะคะ เดี๋ยวเรามารายงานผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ 14 ของโลก พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาอันดับ 3 ของโลก ศึกวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 นัดที่ 2 เซตที่ 1 นะคะ ทีมลูกยางสาวสหรัฐอเมริการูปเกมเหนือกว่า ออกนำห่างตั้งแต่ต้นเซต 9-4 จากนั้นนะคะ ตรงกลางเซตนะคะ 13-6 ค่ะ สหรัฐได้เปรียบในเรื่องของความเหนียว ขณะที่ไทยนะคะ ยังแก้ปัญหาขาตายไม่ได้ กับไม่สามารถบุกจากบีหลัง ต้องเปลี่ยนโมเมธนัชชาลงมา ทว่ารูปเกมก็ไม่ดีขึ้นค่ะ แต้มไหลไปจน 6-15 นะคะ โค้ชด่วนต้องขอเวลานอก แต่ก็ไม่เป็นผลอีกเช่นเคยค่ะ ไทยถูกทิ้งห่างไป 8-18 เนื่องจากปัญหาบอลแรกแหก ไม่มีใครเปิดบอลเสิร์ฟเข้าจุดเลย ทำให้อเมริกาได้ใจทุบรัวๆ จนเข้าท้ายเซตนะคะ 20-8 ค่ะ ก่อนจะชนะไปอย่างง่ายดายด้วยคะแนน 25-13 เซตที่ 2 ค่ะ ช่วงต้นนะคะ ทั้งสองฝ่ายยังควบคุมเกมได้ดีเสมอ 3-3 จากนั้นนะคะ สาวไทยถูกแซงเป็น 7-12 ปัญหาหลักคือ หัวเสาตีไม่ผ่านบล็อกสูงใหญ่ จนต้องเปลี่ยนชัชชุออนลงมาแทนอัชราพร เข้าสู่ช่วงกลางเซตค่ะ พอให้ได้ใจมาบ้าง เมื่อสหรัฐผิดพลาดเอง 2 ลูกติด 10-13 โค้ชคิลายขอเวลานอกแก้เกม จากนั้นก็ทิ้งห่างไทยไปได้อีกเป็น 13-18 ขณะที่ไทยเองก็เปลี่ยนโมเมธนัชชาและสศิภาพรลงมา แต่ก็ไม่สามารถตีผ่านบล็อกเปลี่ยนเกมได้ จบเซตแพ้ไป 25-16 ซึ่งคะแนนก็ดีกว่าเซตแรกนะคะ เซตที่ 3 ค่ะ ไทยออกสตาร์ทมาดีกว่าค่ะ ขึ้นนำ 5-3 ก่อนถูกสหรัฐอเมริกาตามมาตีเสมอ 6-6 แล้วแซงขึ้นเป็น 7-8 ชัชชุออนรับบอลล้น ไทยตาม 10-13 โค้ชด่วนเปลี่ยนวิภาวีมาแทนพิมพิชยา รูปเกมยังตามอยู่ 12-16 จนโค้ชด่วนต้องขอเวลานอก กลับลงมานะคะ รูปเกมก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ จนแต้ม 13-19 ไทยพยายามทำไซด์เอาท์จนมาถึง 16-21 ช่วงท้ายเซตนะคะ มีชัชชุออนที่ตีทำแต้มได้ จนสุดท้ายก็ยังแพ้ไป 18-25 ค่ะ สรุปผลการแข่งขันในนัดที่ 2 นะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยค่ะ แพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซตด้วยคะแนน 13-25 16-25 และ 18-25 หลังจบเกมการแข่งขันค่ะ หลังไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่ามีแฟนวอลเลย์บอลต่างแดนนะคะ ต่างเข้ามาให้กำลังใจสาวไทยกันเป็นจำนวนมากค่ะ แม้ว่าจะแพ้ในนัดนี้ แต่แฟนวอลเลย์บอลต่างก็บอกกับสาวไทยว่า สู้ต่อไปและจะตามไปเชียร์ทุกนัด จนกว่าจะจบการแข่งขัน ขอให้ไทยสู้ๆ อย่ายอมแพ้ พวกเรารอเชียร์อยู่ รวมทั้งยังมีชาวเน็ตและแฟนวอลเลย์บอลจำนวนมากนะคะ ได้เข้ามาเม้นให้กำลังใจแม้จะพ่ายแพ้ในนัดนี้ไป ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเราเป็นรองสหรัฐอเมริกามากจริงๆ และวันนี้เขาก็มาดีค่ะ บล็อกเราได้ทุกลูก เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลบางส่วนกันบ้างนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับรูปเกมในวันนี้ แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าหลายๆคนนะคะ ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจ และรู้ดีว่าสาวๆของเรานั้นทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันต่อไป ยิ่งแพ้ก็ยิ่งต้องเชียร์ ถ้าเทียบกับเยอรมัน อเมริกาแกร่งกว่า ให้กำลังใจน้องค่ะ เขามีระดับเหรียญโอลิมปิกลงเล่นด้วย ตั้งหลายเหรียญ สูงๆทั้งนั้น สูงตั้ง 2 เมตรกว่า ตัวเจ๋งๆทั้งนั้น ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ น้องเล่นดีมาก สุดยอด มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทีมสหรัฐเขาเคยเสียหน้าทีมไทยเมื่อปี 2022 มาแล้ว ไทยนำไป 2 เซต ก่อนทำให้โค้ชต้องเปลี่ยนตัวนักกีฬาวุ่นไปเลย แต่ก็ยังชนะไป 3-2 เซต มาครั้งนี้นะคะ สหรัฐเตรียมตัวมาดีมาก เล่นละเอียดดักทางบอลเราได้ ก็ไม่แปลกอะไรที่แต้มจะทิ้งห่าง เลยกลายเป็นว่าทีมไทยเราเป็นสิ่งที่แต่ละทีมหวั่นเกรง สู้ๆนะ ยิ้มเข้าไว้ เป็นกำลังใจให้เสมอ เขาสูงยาวมาก สนามด้านเขาคือแคบไปเลย เอื้อมยังไงก็ถึง มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มี 5 เซตน่าจะมัน คะแนนตีขึ้นมาเรื่อยๆ สัปดาห์ 2 เมตรขึ้น ขอให้เล่นมีความสุขครับ แพ้ชนะช่างมัน เก่งมากครับทุกคน ยอดเยี่ยมเลยครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอให้สู้เต็มที่เล่นให้สนุก อย่ากลัวแพ้ ส่งกำลังใจให้เสมอ เขาจับทางได้หมดแล้ว โค้ชเขาเก่ง เชียร์เหมือนเดิมค่ะ เล่นดีมาก ใช่ค่ะ ซ้อมไปในตัว เล่นดีมากค่ะ แค่มากไม่พอสำหรับโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผมเชียร์แล้วต้องยอมรับครับว่าสู้ไม่ได้ แต่ก็จะเชียร์ต่อไปครับ ห่างกันมากครับ 195 กับ 175 ส่วนสูงนะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปครับ ดีค่ะ คิดบวกไม่ต้องเครียด ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ และนี่นะคะก็คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ อยากให้สาวไทยสู้ต่อไปค่ะในแมตช์ที่เหลือ เดี๋ยวเรานะคะ ลองมาฟังทางด้านนักกีฬา เปิดใจกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พรพันธ์เกิดปราดกันเลยนะคะ โดยชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะคะ มือเซตของทีมค่ะ ได้กล่าวชื่นชมคู่แข่ง พร้อมชื่นชมเพื่อนร่วมทีม ที่ในเกมนี้ช่วยกันเล่นได้ดีขึ้น ต้องชื่นชมอเมริกา เขามาดีมากๆ เล่นดีมากๆ และแข็งแรงมากๆ แม้กระทั่งการรุกครั้งแรก เรื่องเสิร์ฟ เรื่องบล็อก เรื่องทำโต้กลับของเขา พยายามจู่โจมเราค่อนข้างเร็วค่ะ ส่วนทีมของเราช่วยเหลือกัน และเล่นด้วยความสุข มีความอยากเล่นมากขึ้น ช่วยกัน support มากยิ่งขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราในวันนี้ค่ะ และอยากให้ทุกคนเชียร์เราเหมือนเดิมนะคะ สนุกไปด้วยกันค่ะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ในแมตช์ต่อไปค่ะ ทางด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะคะ ก็ได้กล่าวถึงเกมที่ผ่านมานะคะ โดยได้ระบุว่า ก็ต้องยอมรับครับ เที่ยวนี้อเมริกามาดีจริงๆ มีความแข็งแกร่ง ความเหนียวแน่นของเกมสูงกว่าเดิมมาก ศักยภาพตัวผู้เล่นตัวเก่ากลับมาเพียบเลย ทำให้เรื่องของการเล่นวันนี้ค่อนข้างยาก รวมถึงการปรับกระบวนการของเราค่อนข้างช้า ทำให้แต้มนำห่างไปมาก และเรากลับมาไม่ทัน ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ นอกจากนี้นะคะ โค้ชด่วนยังได้กล่าวถึงเกมต่อไปที่จะพบกับอิตาลี ทีมอันดับ 5 ของโลกในวันที่ 19 กันยายน เวลา 19:30 น.ว่า จะพยายามกระตุ้นลูกทีมต่อไป ต้องพยายามกระตุ้นในการที่จะต้องต่อสู้กับทีมใหญ่ๆต่อไป กระบวนการที่เราเจอ 2 แมตช์ได้เรียนรู้มากพอสมควร ในเรื่องของการตั้งรับ หรือกระบวนการจัดกระบวนการของเราค่อนข้างช้า และก็ต้องปรับให้เด็กเข้าใจมากขึ้น และก็สมบูรณ์ขึ้นครับ สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดให้กับไทยนะคะ ได้แก่ชัชชุอรโมกศรีค่ะ ทำไป 10 คะแนน โดยมีอัชราพรคงยศทำเพิ่ม 9 คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง 4 คะแนน หัตถยาบำรุงสุข 4 คะแนน สถิติที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้นะคะ ตบค่ะ ไทยทำไปได้ 27 คะแนน สหรัฐอเมริกาทำไปได้ 40 คะแนน บล็อกไทย 5 สหรัฐอเมริกา 16 เสิร์ฟเอสไทย 1 สหรัฐอเมริกา 4 คะแนนที่ได้จากคู่แข่งเสียเอง ไทย 14 สหรัฐอเมริกา 14 สำหรับคะแนนอันดับโลกนะคะ ตอนนี้นะคะ คะแนนของไทยเราค่ะ ลดไปลบ 1.72 ยังรั้งอันดับที่ 14 ของโลกเช่นเดิมค่ะ ซึ่งคะแนนรวมนะคะ ก็เหลือ 203.37 คะแนนค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ อเมริกาค่ะได้แซงเซอร์เบียไปอยู่อันดับ 2 เหมือนเดิมแล้วค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่อันดับ 3 นะคะ เดี๋ยวเราลองมารายงานผลหลังจบการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก 2024 ประเภททีมหญิงนะคะ ทั้งกลุ่ม A B และ C วันที่ 17 กันยายน 2566 ณ เวลา 21:30 น.นะคะ ทั้ง 12 นัดค่ะใน 3 ประเทศนะคะ จีน ญี่ปุ่น และโปแลนด์ ปรากฏว่ามีดราม่า 5 เซตค่ะ ต่อเนื่องจากที่เมื่อวานนี้นะคะ โดมินิกันที่เพิ่งคว้าแชมป์ทวีปหมาดๆพลิกแพ้สาธารณรัฐเช็ก เนเธอร์แลนด์โดนแคนาดาปราดคว้า 2 แต้มแรก แล้วกลับมาแพ้ให้โดมินิกันต่อ 2-3 เรียกว่ากลุ่ม A งูกินหางสุดๆ ส่วนกลุ่ม B สหรัฐเช็กนะคะ ยังฟอร์มร้อนแรงพลิกเอาชนะเบลเยียม 3-1 เล่นเอาตะลึงทั้งสนาม ขณะที่กลุ่ม C ทีมชาติไทยฟอร์มยังไม่ฟื้น แพ้สหรัฐอเมริกาไป 3 เซตรวด เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปสรุปผลคะแนนของแต่ละนัดกันว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตารางคะแนนในกลุ่ม A ค่ะ อันดับ 1 นะคะ จีนแข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 2 เซอร์เบีย แข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 3 เนเธอร์แลนด์ แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 4 แต้ม อันดับ 4 โดมินิกันแข่ง 2 แพ้ 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 5 แคนาดา แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 6 เช็ก แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 2 แต้ม อันดับ 7 ยูเครน แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม อันดับ 8 เม็กซิโก แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม B ค่ะ อันดับ 1 บราซิล แข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 2 ญี่ปุ่น แข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 3 ตุรกี แข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 4 เบลเยียม แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 5 ปัวโตริโก แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 6 อาร์เจนตินา แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม อันดับ 7 บัลแกเรีย แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม อันดับ 8 เปรู แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม มาต่อที่คะแนนตารางกลุ่ม C กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไทยอยู่ค่ะ อันดับ 1 ค่ะ สหรัฐอเมริกา แข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 2 เยอรมนีแข่ง 2 ชนะ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 3 อิตาลีแข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 4 โปแลนด์แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 5 โคลอมเบียแข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม อันดับ 6 ไทย แข่ง 2 แพ้ 2 มี 0 แต้ม อันดับ 7 สโลวีเนีย แข่ง 1 แพ้ 1 มี 0 แต้ม และอันดับ 8 เกาหลีใต้ แข่ง 1 แพ้ 1 มี 0 แต้ม และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆไทยของเราในแมตช์ที่เหลือด้วยนะคะ แม้ว่าแมตช์ต่อไปที่จะเจอนะคะ ก็คืออิตาลีค่ะ วันที่ 19 กันยายน 2566 นะคะ เวลา 19:30 น.เท่ากับว่าพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 18 กันยายน สาวไทยของเราค่ะได้พัก 1 วัน แล้วมาร่วมเชียร์กันต่อในวันที่ 19 กันยายนนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ